พระคุณเจ้าที่เคารพอย่างยิ่ง แล้วก็ขอกราบคารวะ บรมครูเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ครับ ขอ กราบสวัสดีท่าน นายก สมาคมแพทย์อาสา นะครับ นายกสมาคม พ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่เคารพ แล้วก็ขอ สวัสดี ท่าน สมาชิกผู้มีเกียรตินะฮะ ของแพทย์อาสา รวมทั้ง คณะกรรมการบริหารสมาคมแพทย์อาสา ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ ผมถือว่า ได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ ได้ มาร่วม ทำพิธีนะครับ ไหว้ครู บรมเทพนะครับ ปัจจุบันนี้ บ้านเมืองของเรา ได้รับผลกระทบมากมายนะครับ หลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสุขภาพ ซึ่งเกิดขึ้นแก่ ทุกเพศทุกวัยทุกคน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่น่าจะห่วงใยที่สุดก็คือ คนที่ยากจน คนที่อยู่ห่างไกล ศูนย์ความเจริญ หรือ พระสงฆ์พระสงฆ์ที่อาพาธ และคนอื่นๆที่ ต้องการได้รับการดูแลทางสุขภาพ วันนี้ก็ถือว่า ทุกท่าน ที่เป็นแพทย์อาสา หรือสมาชิกของ องค์กร ของเรานี้ ท่านคือ วีรบุรุษ วีรสตรี ของแผ่นดิน ที่เสียสละทั้งแรงกายแรงใจ ทุ่มเททุกอย่างเพื่อแผ่นดินของเรา เพื่อประชาชน และที่สำคัญเพื่อ ถวาย เป็นคารวะแด่พระราชวงศ์ จักรีทุกพระองค์นะครับ เราทั้งหลายคือคนไทย เราเกิดบนผืนแผ่นดินไทย ถ้าเราไม่รักษาผืนแผ่นดินไทย ไม่เคารพความเป็นคนไทย แผ่นดินจะอยู่ได้อย่างไรนะครับ และ อนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้น ขอทุกท่าน จงยึดยึดมั่นในอุดมการณ์ ที่แน่วแน่ ในการ รักษาความดีที่ทุกท่าน ได้มีอยู่ในหัวใจอย่างยิ่งใหญ่ เปรียบมูลค่าไม่ได้เลยกับค่าของเงิน เราจงสร้างสำนึกที่ดีคือ คิดดีทำดี เพื่อประชาชนเพื่อสถาบันหลักของชาติ ได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อความสุขที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินไทย และเพื่อนร่วมชาติทุกๆคนนะครับ หน่วยแพทย์อาสาของพระราชาในวันนี้ จะยิ่งใหญ่ที่สุด และอยู่เคียงข้างประชาชน ไม่ทิ้งห่างจากประชาชน รักประชาชน จงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดไป ความยิ่งใหญ่ ของความมีจิตอาสา เป็นความดี ที่อยู่ประจำ ในทุกๆท่านในวันนี้ จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ จะเป็นพลังที่ดี ที่จะช่วยประเทศชาติให้อยู่เย็นเป็นสุขและเกิดสังคมการแบ่งปัน ตลอดไปอย่าง ยั่งยืน เพราะฉะนั้น กระผม ขอให้บุญบารมีของทุกๆท่านในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่าน จงประสบ ความสำเร็จทุกๆอย่างทุกๆประการ ที่ได้ตั้งใจไว้ดีต่อชาติบ้านเมืองนั้น ขอให้ท่านได้สมปรารถนา ให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง ให้ท่านปลอดภัยและเจริญก้าวหน้า ใน ความเป็นแพทย์อาสายิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุ
กระผมขอ เปิดพิธีไหว้ครูบรมเทพ เพื่อ สร้างความขวัญกำลังใจให้กับหน่วยแพทย์อาสาณ บัดนี้ ขอบพระคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์นะครับ ซึ่งมาให้กำลังใจชาวแพทย์อาสานะครับ ผม น่าจะใช้คำว่าแพทย์ของพระราชา ได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับ ด้วยความที่ท่านเป็นนักจิตนักจิตอาสา ตัวจริงๆเลยนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการไหว้บรมครูเทพนะครับ ขออนุญาตนัดหมายทุกท่านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม